ได้ครับ
วันนี้สำหรับเพลงได้รางวัลด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากอะฮะสำหรับ
อ่า
รางวัล Song of the Year ฮะมันเป็นรางวัลที่ นอมินีมากันเยอะมากครับ นอกเหนือจากแบบ 4-5 นอมินีที่ขึ้นมาเรามีเพลงดีๆเกิดขึ้นเยอะมากในปีนี้ครับ เพราะฉะนั้น การที่เพลงนี้ได้ถูกรับเลือกก็มันเป็นเชื้อเพลิงในการทำงานที่ดีให้กับคนทำงานเบื้องหลังทุกคนอะไรเงี้ย ผม ดีใจมาก ดีใจมากไงนี่อยากให้พี่ๆทุกคนได้อะในเบื้องหลังอะไรเงี้ย
แสดงว่าไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นเราเพราะว่านอมินีคือแบบทุกคนคือแบบ
มีคาดคิดเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าชิ้นงานนี้นี่คือ
เออ
ตอบโจทย์แน่ๆเพราะว่า เราไปซื้อข้าวนี่เราก็ได้ยินตลอดอ่ะ
เออ
คือถ้าเขาไม่ชอบเขาคงไม่เปิดอยู่แล้วนะเขากด shuffle ง่ายนิดเดียวอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่เขาชอบเนี่ยนั่นแปลว่าเราก็มีความมั่นใจจากแม่ค้าแม่ขายตามละแวกบ้านเราอะไรเงี้ย
เออ
แต่เราไม่แน่ใจว่า target นั้น target เดียวหรือเปล่าไงแต่กลายเป็นว่าก็แค่มาเข้าชิงก็รู้สึกว่า
เออ
อยากให้ได้อะเพราะว่า มันยากครับการทำ เพลงซิงเกิลมันก็ยากอีกแบบหนึ่งการทำประกอบโฆษณาก็ยากอีกแบบหนึ่งซีรีส์ยากแบบหนึ่งโดยเฉพาะหนังอ่ะ ผมว่าหนังนี่มันจะต้องแบบ ใน2ชั่วโมงเราต้องเล่าให้รู้เรื่องเพราะนั้นในเพลงเหมือนกันเพลงแค่ 4-5 นาทีมันต้องทำให้อยู่ในเรื่องนั้นได้แล้วช่วยเสริมให้2ชั่วโมงนั้นเป็น2ชั่วโมงที่เราสามารถเข้าใจเรื่องนั้นได้เลย ซึ่งแค่ประโยคที่พี่แอมเขียนว่าเธอสบายดีไหมอย่างเงี้ยอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันมันก็เคลียร์แล้วว่า
อืม
เรื่องนี้มันกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เพราะนั้นผมเลยรู้สึกค่อนข้างตั้งใจว่าอยากให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับทีมงานตั้งใจกันจริงๆ
ย้อนกลับไปวันที่แบบธนนท์อัดเพลงนี้เพลงแรกครั้งแรกอะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ 40 นาทีที่อัดเพลงนี้ใช่ไหม
เออ40 นาทีเหรอ
กดดัน
เออ
เพราะว่าพี่แอมอยู่ห้องอีกด้านหนึ่ง แล้วเขาก็ชมตลอด แล้วผมก็เริ่มไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนไม่จริง
เออ
อันนี้ให้กำลังใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จนมันมีคิดถึงกันบ้างไหมเนี่ยแล้วเขาตบเข่าฉาดเราก็แบบว่าเฮ้ยน่าจะจริงฮะ
อืม
ก็เลยรู้สึกร้องด้วยความมั่นใจขึ้นครับคือเพลงนี้มันร้องยากอยู่แล้วแล้วมันไม่มีทางที่จะเอาอะไรมามั่นใจอ่ะ ในการร้องมันคิดเยอะครับ แต่ว่าเราพยายามให้มันได้โซนที่มันเพราะแล้วสื่อสารด้วยเพราะผมว่า ผมไม่อยากทำ OST ที่มันเพราะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทุกวันนี้
นั่นคือโจทย์ส่วนตัวของเรา
ทุกวันนี้กลายเป็นเจ้าพ่อเพลงประกอบซีรีส์ภาพยนตร์ละครไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ไม่หรอกครับก็ยังออกซิงเกิลตัวเองนะครับ
เอาโอเค
อย่าลืมโต๊ะริมอย่าลืมอะไรนะฮะ
เออ
ใช่ใช่แต่ว่าหลักๆก็คือเหมือนผมรู้สึกว่า ในการทำงานประกอบอะครับมันค่อนข้างมี
ค่ะ
scope ชัดเจน แล้วตัวผมก็ไม่ค่อยถนัดที่จะเล่าเรื่องราวส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยออกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็รู้สึกว่า มันทำงานได้อย่างชัดเจนดีกับขอบเขตของมัน
อยากขอบคุณใครอีกไหมสำหรับเพลงนี้คะ
แน่นอนครับพี่แอมพี่ชนครับนี่คือเสาหลักของชิ้นงานนี้เลย ทีมงานภาพยนตร์รักแรกโคตรลืมยากแล้วก็โดยเฉพาะทีมงานของผม Love East นะครับเราอัดเพลงนี้เนี่ยอัดร้องที่ Love East Entertainment นะครับแล้วก็ทุกอย่างราบรื่นดีมาก หลายๆคนเลยครับที่อยู่เบื้องหลังชิ้นงานนี้เสียงประสานเสียงดนตรีทุกโน้ตอยู่ในรางวัลชิ้นนี้อะไรเงี้ย
โอเคกลับมาที่งานหลักของเรา
ครับผม
ศิลปินที่ชื่อ NONTTANONT
เพลงใหม่ครับปล่อย 14 มีนาคมนี้
เออ ครับ
หลังจากหลายคนถามว่าไม่ปล่อยเพลงแล้วเหรอครับ
เออ
ปล่อยครับ
เออ
เลือกอยู่ครับว่าจะปล่อยอันไหนก่อนครับ
เอาเหรออันนี้ก็ยังไม่ final หรอ
เลือกครับเลือกครับเลือกครับไม่หรอกฮะมันก็ดีๆอยู่อันนี้แหละฮะ
อ๋อ
อันเดี๋ยวมันก็ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าหลักๆเพลงนี้เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ เปิดด้วยเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยปีนี้
ทำไมคะทำไมต้องเป็นเพลงนี้
เป็นเหตุผลส่วนตัวฮะ
ค่ะบอกไม่ได้เลยเออ
หลักๆเลยบอกได้ฮะ
เอาบอกได้
ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวที่อยากแชร์นะฮะ
อ่าอ่า
หลักๆเลยคือผมว่ามัน เป็นคอนเซปต์เพลงที่ตอนแรกเราคุยกันแล้วเราตลกเพราะว่าตอนที่พี่แอมมาคุยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขาอยากทำเพลงชื่อจำนนเลยมาจากธนนจำเริญอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอา NONTTANONT ใช่ไหมครับเอานนคำสุดท้ายของชื่อจริงแล้วก็คำแรกของนามสกุลมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเราก็ขำกันเราก็ reaction เนี่ยประมาณนี้แหละทุกคน
ค่ะ เออ
แต่ว่ากลายเป็นว่ามันได้ความหมายของคำว่าจำนนมันมีความหมายแบบนึงแล้ว
อืม
มันดีอ่ะมันดีอะไรเงี้ยก็เลยผลิตเป็นชิ้นงานนี้ออกมาซึ่งจะได้ฟังในวันที่14นี้ครับ
ค่ะเป็นเพลงช้าเหมือนเดิม
เป็นเพลงช้าครับแล้วก็ MV เราก็ เล่นคนเดียวเลยครับเล่นกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
<laughs> จริงๆฮะ
ค่ะ
เล่นกับคนแล้วมันเขินนะฮะก็เลยไปเล่นกับต้นไม้เล่นกับน้ำแข็งอะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีได้ reaction กับต้นไม้
ใช่ครับเราพูดได้แค่ไหนนะ อ๋อแค่นี้เหรอพูดไม่ได้แล้วเหรอ
แค่นี้เลย แค่นี้อ่ะ
อ๋อเพลงยังไม่ปล่อยใช่ไหม
เออ
โอเคครับมันก็
อ่ะ
ใช่ฮะ
อ่ะพูดถึงการทำงานก็ได้เพลงนี้เป็นไงมันร้องยากแบบอะไรยังไงมัน
เพลงนี
อืม้
ยากครับ
ค่ะ
ก็ พี่แอมเป็นคนที่ทำเพลงดีแล้วก็เพลงร้องยากในขณะเดียวกัน ไม่ได้ยากสำหรับทุกคนยากกับผมด้วยเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเลยว่า เราโตขึ้นไปกว่านี้เราจะร้องได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเราลืมออกกำลังกายสักวันหนึ่งเราจะร้องได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นเพลงที่มัน require ทรัพยากรเยอะในคนหนึ่งคนอะไรเงี้ยเพราะนั้นเพลงจำนวนก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ก็ฝากน้องๆเตรียมร่างกายไว้ให้ดีสำหรับใครที่จะร้องนะครับแล้วก็อย่าท้อนะครับชอบฟังนะครับ
เออ
พยายามนะครับ
อืม
cover กันเถอะครับ
มีเทคนิคอะไรแนะนำล่วงหน้าไหมคะ
ไม่มีเลยเพราะก็ยังเอาไม่รอดเท่าไหร่ครับเพลงนี้ครับเดี๋ยวคิดว่าได้ทัวร์เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะร้องง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
มันเปิดเผยเนื้อหาได้ประมาณไหนคะนนท์
โอ้จริงๆผมว่าชื่อก็ค่อนข้างมีนัยยะอยู่แล้วอะครับใช่มีนัยยะอยู่แล้ว
ค่อนข้างในยะแล้ว อืม
แต่จริงๆพี่แอมเขาบอกว่าอยากให้แบบว่าตอนที่ขึ้นไปร้องอย่าลืมตะโกนว่าจำนนได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยซื้อไอเดียนี้เท่าไหร่ฮะ ก็เลยยังไม่ตะโกนไป
ค่ะ เออเพลงนี้คิดว่ามันจะทำงานกับคนฟังยังไงบ้างยังค่ะอีกนิดนึงนะคะเอออีกนิดนึงคิดว่าเพลงนี้มันจะทำงานกับคนฟังยังไงบ้างคะนนท์
ยังไม่หมดเหรอฮะโอเคครับ นึกว่าเอ๊ะได้กลับแล้วยังไงนะ ผมว่าเหรอครับมันเป็นเพลงที่พูดถึง ความสัมพันธ์ที่เรายอมอ่ะ พูดได้ประมาณนี้ป่ะหรือไปได้อีกนี่ต้องดูทีมงานตลอดเวลา พอแล้วเหรอประมาณนั้นครับมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนเดิมแหละครับแต่ว่า มันเป็น reflection ที่สำหรับผมรู้สึกว่ามันโตขึ้นในตัวของเราอะไรเงี้ย ใช่ ไม่ทันแล้วเพราะเขาไลฟ์
อ่ะขอย้อนกลับไปตอนวันเกิดนิดนึงได้ไหมคะวันเกิด
วันเกิดเหรอครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เร็วๆนี้ครับใช่กีฬาสี
เลยมาแล้ว
อ๋อวันเกิดผมเอง
เออเอาแล้วก็จะมีกีฬาสีด้วย
นึกว่างานวันเกิด เพราะงานวันเกิดผมไม่มีอะฮะ
อ่า
ก็กินข้าวกับพ่อแม่อะไรเงี้ยครับเหมือนเดิมทุกวันที่ทำมา มีเวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ย พอรดน้ำต้นไม้ก็ไปแหย่เล่นอะไรเงี้ย ใช่ผมรู้สึกว่าผม สมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะผมมีครอบครัวที่สมบูรณ์อยู่แล้วแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ต้องขอบคุณทางค่าย LOVEiS ด้วยครับที่แบบ ทำให้ผมแบบ balance ใน part ของการใช้ชีวิตอื่นๆได้ด้วยมันทำให้ ยิ่งตอนนี้พ่อแม่ที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเริ่ม ลืมและเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราได้อยู่ในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่จะอยู่ร่วมกันมันเลยทำให้แบบ ทำงานไปด้วยแล้วมีความสุขในช่วงนี้ครับที่สำคัญที่สุดพอเราเวลาเราออกมาทำงานเราได้รับความรู้สึกดีๆความรักความหวังดีเนี่ยจาก
อ่ะ
ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยิ่งรู้สึกว่า งานของเรามันมีคุณค่าแฮะอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้อย่างในคอนเสิร์ตเฟกอ่ะนนท์บอกว่าอยาก plan เกษียณอายุ30ตกใจเหมือนกันนะเออ
เกษียณ ก็ตอนนี้ก็ต้องคิดอีกทีครับ
เออ
คือตอนแรกผมกะไม่ อยากจะให้มันแบบบอกอะไรชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นตอนหนึ่งของเราแหละคือเราก็รู้สึกว่า ผมเป็นศิลปินในยุคสตรีมมิ่งที่ ผมนั้นอยู่มานานกว่าหลายๆคนน่ะ ทั้งที่จริงๆยุคสตรีมมิ่งมันมาเร็วไปเร็วมากเลยฮะแล้วการเดินทางของเรา12 ปีนี้แค่นี้มันก็ มากเกินไปแล้วอะ มากเกินไปแล้วแต่ว่า ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกได้ว่าเราเห็นคนเก่งๆอีกเยอะมากเลยแล้วเราอยากสลับที่ให้คนอื่นได้มาอยู่ในพื้นที่นี้บ้างได้มารับความรักแบบนี้บ้างคือตัวผมไม่ได้จะตายหายไปนะแต่ว่า
เออเออเออ
ผมแค่แบบอาจจะต้องหา gap ที่มัน balance ขึ้นมีช่วงที่เบรกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ มีคุยกันอยู่อะไรเงี้ยแต่เพราะว่า ก็แค่รู้สึกว่ามันน่าจะโตขึ้นนะครับ coming of age ด้วยแล้วก็ถ้าเราได้เบรกสักหน่อยไปเก็บเกี่ยวอะไรสักหน่อยก็น่าจะดีอะไรเงี้ยแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ก็ พอเรื่องนี้ มันออกไปก่อนที่เราคิดไว้อะก็ได้รับความรู้สึกที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่างานมันยังมีความหมายกับผู้คนคือ ตัวผมก็รู้สึกว่าผมก็ไปทุกที่ที่เขาอยากดูเราอย่างเงี้ยแหละ แค่นั้นไปในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสเจอกันได้มีความรู้สึกที่อยากเจอกันผมว่าก็เพียงพอแล้วครับ
โอเคงั้นสุดท้ายให้ฝากเพลงพร้อมกับงานกีฬาสีเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เลยครับไป
จำนนนะครับ วันที่ 14 นี้นะครับ ปล่อยสตรีมมิ่งแล้วก็มิวสิกวิดีโอไหม โอเคมิวสิกวิดีโอนะครับ 5 4 3 2 เพลงจำนนนะครับ จะปล่อยแล้วในวันที่ 14 นี้นะครับ ที่ดูไลฟ์อยู่ลืมไปก่อนนะครับ 14 นี้นะครับ ฟังได้ในทุกแพลตฟอร์ม music streaming แล้วที่สำคัญก็คือ MV นะครับ ปล่อยที่ YouTube Channel Love Is ครับ
ค่ะ
ฝากกันด้วยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่จะปล่อยเป็นเพลงแรกในปีนี้ครับ
โอเคค่ะ